ครับบ่าวเบี้ยวนะครับ พี่น้องมื้อนี้บ่าวเบี้ยวจะมาหาของป่าเนาะครับ ว่าจะมาหามองป่าไปกินกันครับ พี่น้องคิดจะกินหมกสมนะครับ ก็เลยว่า <laughs> เขามาหาอยู่น้ำมันป่าไปแล้วครับมาเบิ่งกันต้นม่วงต้นนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเบี้ยวให้เบิ่งนะครับ ไปครับไปเบิ่งม่วงน้ำกันครับ นี่ครับโอ้ม่วงป่าเนาะครับ หน่วยเพิ่นจะบ่ใหญ่นะครับม่วงป่า ดกดกได้ครับพี่น้องแต่ว่า บ่าวเบี้ยวก็จะขึ้นเอาบ่ได้หรอกครับคือจะเอาไม้เสา เมียนเอาละครับนี่ครับบ่าวเบี้ยวยืดมันนะครับโอ้ครับ ม่วงป่า พี่น้องเห็นมั้ยเนาะ ครับ นะครับพี่น้องม่วงป่าเฮา เดี๋ยวไปซูมเบิ่งนะครับโอ้ยคุณครับ ดกขนาดเนาะครับเต็มต้นเลย แต่ต้นมันสูงสูงหรอครับ เจ้านิยมกินกันนะครับ ผลไม้ป่า หน่วยมันจะบ่ใหญ่นะครับหัดใหญ่แล้วหัดใหญ่แน่มันจะเข้าแกนทันทีเลยครับ ต้องกินเอาไปดองหรือว่าไปกินอัน กับแจ่วน้ำพริกเขานี่เนาะครับ เดี๋ยวมาไปเอาม่วงกันนะครับ ไปครับพี่น้องเก็บม่วงครับ บ่าวเบี้ยว เรียนเอานะครับ โอ้ ไปลงมาลำยาย ครับ หน่วยกำลังงามครับ ครับพี่น้องหน่วยบ่ใหญ่ หน่วยพอดีครับ ม่วงปลาเขา ต้มดีขนาดนี้ น้อย นะครับเก็บม่วงน้ำกัน <laughs> บ่าวเบี้ยวเอาไม้ฟาดเอานะครับเพราะว่ามันอยู่สูง ดกดกนะพี่น้อง เอาไป ดองขายก็ได้ขายดีนะครับ ดองขาย ถุงละสิบบาทนะครับขายให้พี่น้องคนน้ำบ้านนี่แหละครับ ครับเดียวได้ไหมพี่น้องขายหมดเลย มองป้านี่หากินยาก แล้วเราก็ต้องระวังกัน นั่นเพิ่นน้ำนะครับระวังยางเพิ่นน้ำ โอ้ยไม่ค้างครับมันนี้ เราต้องเก็บหน่วยที่มันร้อนก่อนนะครับ จะได้ ต้นเต็มพื้นนี้ อืมนี่ครับพี่น้อง หลายเติบแล้วครับ ม่วงปลาเนาะครับเขาเอาไปดองขายกันได้ด้วยนะครับ สมดีขนาดไหนครับน้อยๆนะครับ เป็นผลไม้ป่านะครับม่วงปลา ไปครับเอาต่อครับ ได้ไม่มาแล้วครับ เห็นเฮียโยนข้างทางแล้วครับเป็นลำอ้อยนะครับ ลำอ้อยแห้งแล้วครับ มาเบียวมาเห็ดเป็นไม้มินเอาเนาะครับบ่ขึ้นนะครับ เมื่อเบียวเก็บขายเนาะเนาะ เห็นเอานั้นอันต่ำๆนี่แหละครับ อืม โอ้ นะครับนะ ดอกแล้วครับแดง มันเอางามตั้มนี่แหละครับ อืด แสงนี่ครับ ยอดเลย คันน้อยใหญ่เราบ่แซ่บนะครับถ้ามันเข้าแกนเราสิกินบ่แซ่บนะครับ น้อยจังซี่แหละครับแล้วเราไปผ่า เอาผ่าเครื่องนะครับผ่าเครื่องแล้วก็ดองไว้ คันบ่ดองเลยกินสดก็ได้ครับล้างๆน้ำเกลือแล้วก็กินได้เลย แซ่บนะครับ โอ้ได้หลายแล้วครับ พี่น้อง ม่วงปลาครับ บ่าวเบี้ยวก็สิพอแล้วล่ะครับได้ <laughs> ได้เครื่องถุงแล้วนะครับเก็บน้อยล้นไว้ ได้พอกินแล้วครับ ครับนี่เบิ่แล้วรอบหน้าเขาจะมาเอาไหมนะครับพี่น้อง ให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยหน่อยนึงพอดี นะครับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพาพี่น้องมาเก็บผลไม้ป่านะครับเป็น ม่วงป่านะครับมะม่วงป่านะครับ ครับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวจิลาพี่น้องส่ำนี้เนาะครับฝากพี่น้องไว้นำเด้อครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวลาพี่น้องส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ